สวัสดีค่ะเจนนะคะ ก็วันนี้นะเราก็ห่างหายจากการทำคลิปไปแบบ นานมากแบบไม่มีเวลาตัดคลิปก็เลยแบบ ยังไม่ได้ลงไลน์แต่ตอนนี้ก็คือแบบปิดเทอมแล้วทุกคนคือแบบปิดเทอมแล้วอ่ะก็เลยแบบ กลับมาทำคลิปแล้ว เพราะว่าตอนนี้เราก็กำลังจะไปเวลลิงตันกับโอ๊กแลนด์ด้วย ก็จะไปดูมหาลัยที่นู่นเนอะว่าเป็นยังไงบ้าง ที่เวลลิงตันก็จะไปดูวิกตอเรียกับเมสซี่ ส่วนที่โอ๊กแลนด์จะไปดู AUT นะ อันนี้เราก็จะเป็นคลิปแบบถ่ายรวมๆที่เราไปเนอะส่วนเดี๋ยวเราน่าจะแยกคลิปมหาลัยออกเป็น 3 คลิปเลยแหละ ก็ไปดูกันว่าแบบ จะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศมหาลัย ถ่ายบรรยากาศเมืองมาให้ดูแล้วกันเนอะว่า เป็นยังไงบ้าง โอเค ก็ตอนนี้ก็ กำลังรอครูมารับไปสนามบิน ก็เราจะขึ้นสนามบินจากทิมารูนะ แล้วก็ไปถึงเวลลิงตัน อยู่เวลลิงตัน 5 วัน แล้วก็ค่อยบินไปโอ๊กแลนด์ แล้วก็อยู่โอ๊กแลนด์อีก 3 หรือ 4 วันเนี่ยแหละ แล้วก็บินกลับมา โอเค ก็ไปดูกันว่าแบบจะเป็นไงบ้าง ไม่ได้ถ่ายคลิปนานมากเขินคือตอนนี้มารออยู่นอกบ้านเลยเพราะว่าล็อกประตูบ้านไปแล้ว เพราะว่าแบบ ก็ไม่รู้จะล็อกทำไมเลยแต่ว่านั่นแหละ ก็คือ เอาจริงวันนี้ไม่ต้องใส่เสื้อหนาวยังได้เลยคืออากาศดีแบบดีอากาศเย็นสบาย กำลังดีอ่ะไม่หนาวเกินไปแล้วก็ไม่ร้อนเกินไปแล้วแบบแดดออกคือดี ถึงสนามบินแล้วเมื่อกี้ก็คือเช็คอินไปแล้วได้ boarding pass มาแล้วใช่ปะแล้วตอนนั้นนะที่ชั่งน้ำหนักกระเป๋าอะคือแบบกระเป๋าน้ำหนักเกินมา7ขีดมั้งเพราะว่ามัน 24.7 แล้วเอาจริงมันได้แค่ 24 ก็เลยเอาแค่แชมพูออกอะน้ำหนักลดไปเหลือแบบ 22 จุดเท่าไหร่เองอะคือแบบแค่แชมพูกับสบู่คือแบบกินน้ำหนักไปเยอะมาก นั่นแหละก็ รอขึ้นเครื่องบินก่อนเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆสนามบินแล้วกัน ไม่ได้ขึ้นเครื่องบินมานานมากเพราะว่าไม่ได้กลับไทย 2 เดือนแล้ว เอ้ยไม่ใช่2 เดือน2 ปี <laughs> 2 ปีที่ไม่ได้ขึ้นเครื่องบินเพราะว่าโควิด Thank you.
โอเคทุกคนถึงแล้ว อากาศตอนนี้นะคะก็คือฝนตก ไม่กล้าพูดเสียงดัง ระหว่างรอเพื่อนนะ เพราะว่าเพื่อนมาช้ากว่าเรา 20 นาทีมั้ง ระหว่างเราก็ไปได้ไอติมมา และตอนนี้เราก็กินไอศครีมหมดแล้ว แล้วก็ยังไม่เจอเพื่อนเลย ไม่รู้ว่าถึงหรือยังอ่ะ ไม่แน่ใจ ประเด็นคือไม่มีเบอร์เพื่อน Hi guys.
Welcome to our
Oh, vlog.
vlog. <laughs> And here we are in Valley, Wellington. เขินจัง
ด้วย
เจนมันใช่เวลาไหมเนี่ย เจน
ฉันล่ะ
เอออ๋อ นี่ที่เรียกนี่คือขาดเขาถ่ายก็ไม่บอกนะอยู่ดีๆถือกล้องมาแล้วก็เนี่ยพี่ตุ้ยอยู่ในกล้องเออเนี่ยแบบนี้ก็มีแล้วเพื่อนเธอนี่ก็อีกคนนะเจนแล้วฉันล่ะนึกว่าแบบว่าเจนพี่ตุ้ยขับรถอยู่มาเจนแล้วฉันล่ะ
ไทย
เออ
นี่ไงเปิดได้
โอเคเจน
แมวออกทีตกใจ
มีแมวด้วยเหรอ
ไม่ได้อะไรอะไรของพี่โอเค
โอเค
นี่ห้องของเจน
ค่ะ
อันนี้ยังเธอยังถ่ายอยู่อีกเหรอเธอยังถ่ายฉันไม่เลิก
โอเค
นี่ห้องของเจนอยู่ข้างล่างนะแล้วก็บ้าน
ค่ะ
host นี่มีจิปาถะอะไรเดี๋ยว
ทำไมมัน
เธอกินได้กินได้ทุกเมื่อกาน้ำร้อนอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ฝั่งนี้ก็มีอาหารเห็นปะแต่ว่าอันนี้มีแต่ยังไม่ได้ทำ มีแต่ยังไม่ได้ทำแต่มีน้ำผลไม้ถ้าเธออยากกินก็กินได้
เบคอนแบบ
ถ้าเธออยากกินก็กินได้นมเนมมีหมดน้ำผลไม้โอเคแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวให้ host เขามาทำนะกรุณาอย่าทำอาหารตอน host ไม่อยู่ฉันไม่ไว้ใจพวกเธอสองคน
อะไรกัน
แล้วก็อะไรนก
ผมจะเซียนในการทำไข่เจียว
แล้วก็ห้องน้ำห้องน้ำ
ไม่ดีจังวันนี้มีคนพาทัวร์ไม่ต้องพูดเอง
ไม่เดี๋ยวเธอถ่ายใหม่เดี๋ยวตัดฉันออก
ไม่
คนน้อยอย่างเดียว
วันนี้นะเจน
ใช่ใช่อันนี้มันเร็วดี
เธอสองคนนี้คบไม่ได้จริงๆเลยอย่างที่คิดไว้คบไม่ได้อ้าวออกสิอยู่แล้วทำไมห้องน้ำ
โอเค ไม่มีน้องด้วย
เออน้องอยากคุยด้วย
กันเถอะก่อนเจน
ไม่
เออนั่นเพื่อนเธอแล้วหัวเราะคนนี้เนี่ย
โอเค
แล้วก็ห้องเธออยู่ข้างบนอ่ะเราไปดูห้องกิ้งขึ้นข้างบนจริงๆเขาเดี๋ยวเขากลับมาเขาจะเปิดทิศทำให้อะไรให้หรือถ้าเธอจะเปิดเองก็ได้เพราะถ้าเธอหนาวเอาขึ้นข้างบน
ไปทางไหนอ่ะ
ได้ไม่นำเหรอ
ไม่
ไม่รู้ ไหนคะ
เอางง
ห้องอยู่ฝั่งไหนอะคะ
ห้องอยู่ฝั่งขวา
ขวา
ฝั่งขวานั่นน่ะห้องเธอ
มีเลโก้
เนี่ยห้องเธอใช่ นี่ห้องผ้าม่านเปิดได้นะ จะถ่ายเลยถ่ายแล้วฉันอายเปิดยังไง
เอ้ยเปิดอย่างนี้
มันก็ดันขึ้นดิมันต้อง
เอาหมายถึง
อ๋อไม่ถึงเปิด
แค่
เอาแล้วมันยังไงวะ
อ่ะแล้วเธอก็ต้องเอา เอาแล้ววะ
เรียนถ่ายช็อตนี้ไว้ทำไม
เออเจนเจนเอาออกเถอะเจนให้โพสมาทำ เปิดเสร็จแล้วก็ให้โพสมาทำ เอออยู่ได้ไหมคะ
อยู่ได้ค่ะ
อยู่ได้นะคะ
อยู่ได้ทุกที่ค่ะ
โอเค พอได้แล้วค่ะ
สัมภาษณ์ความรู้สึกตอนที่มาอยู่โฮนนี้ค่ะ ของเยอะดี แต่เข้ามาแล้วได้กลิ่นความเป็นแบบเอเชีย
อืม
แต่ว่าของกินเยอะมาก Hi guys, morning.
Morning.
Yeah, we're gonna have breakfast at our homestay shop.
Shop. Yeah.
Wow. Looks nice, eh? Right? <laughs> Do your channel.
ตอนนี้เรามาถึงที่ แลมตันเควย์แล้วนะคะ ก็แบบอยู่กลางเมือง
เรากำลังหาเพื่อนเราอยู่
ใช่ ยังเด็กเล่นสไลเดอร์เหรอ
แม่เด็กจะต่อยมันด้วย
ใช่ เออ กินหาง
สวัสดีค่ะทุกคน เราอยู่ที่ร้าน
ที่ร้าน
Clock Shake หรือเปล่าวะ
ใช่ใช่ปะ
ใช่
ใช่เลย
ที่วอลลิงตันนะคะ
ที่วันนี้ แล้วเราก็อยู่กับเพื่อนคนหนึ่ง
เพื่อนนะคะ ที่เพื่อนเราอยู่ที่วอลลิงตันนะคะเรา
อยู่ที่เวลลิงตันอยู่
ค่ะสวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อย
ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้ำหอมค่ะ อยู่ Queen Margaret ค่ะ อยู่ที่เวลลิงตันค่ะ ใช่ค่ะ
เราสามคนก็มาจากโรงเรียนที่ไทยเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่
เจนเข้ามาด้วย
ใช่โอเคเขาด้วย
เจ้าของ vlog ทำไมบอกหน้า
ของวอร์มนะคะ ไม่ค่อยโผล่หน้าเลยไม่ดีนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาพาทัวร์เวลลิงตันกันนะคะทุกคน
ค่ะก็เปิดของให้ดูไหมเป็นเราจะมีปั่น
เราจะมีปั่น
ใช่ เราจะให้ดูข้างนอกนะคะ
ได้
อันนี้ก็เป็นข้างนอกนะคะ
นี่ก็เป็นข้างนอกนะ
เดี๋ยวเราจะปั่นเห็นอันนั้นกันไหมเดี๋ยวเราจะปั่น
อันนั้นเลยค่ะ
อันนั้น
สีเขียวๆ
ติดคนวิ่งด้วย
มีคนเดินเดินวิ่ง
มีคนเดินผ่านใช่เราจะปั่น
ค่ะ อันนั้นเลยค่ะ เราจะถ่ายให้ดูนะคะตอนเราไป
ใช่เดี๋ยวนั่งด้านหลังเอง
บ๊ายบาย
ใครขับนะไม่เอานี่เขา
ไม่ล่วงหรอกจริงถ้าเด็กไม่ล่วงไอ้นี่ก็ไม่ล่วง
ก็เด็กมันมีขาล็อกอยู่ โอเค ทุกคน
เขาบอกให้ไปทางนู้นเหรอ
เขาบอกว่าให้ไปแบบ
ให้ไปวนให้วนปะ
ใช่
โอเคไปวนวนค่ะวน
เรากำลังอยู่บนรถอันนี้นะคะ
จะชนคนปะวะ จริง เจนเจนเจน
เจนดีๆเร็วเจนดีๆเจนดีๆดีๆดีๆ
ให้ปล่อยถอยหลังไหมปล่อยถอยหลังก็ได้นะ ไม่ได้ว่ะ นี่ก็หมุนอะไรได้
ชะตาของผู้โดยสารจิมจะเป็นยังไง
เจนเจน
เราต้องรอดูกันนะคะ
เจนเจนเจนกับรถเจน น้องเขาเล่นแบบนี้ก็ยังแบบนี้ มันคือ
น้อง
เหนื่อยนะ
วิวสวยมากเด้อ
จริงๆไม่ได้มาขับเลยอ่ะ
เดี๋ยวค่อยทีหลัง
กิ้งขับไม่ได้เดี๋ยวลงน้ำ
เอ้ยท้าเหรอ
เออท้ายมึงปั่นเร็วกว่านี้ มันทิ้งไม่ได้เลยไปได้แค่นี้
ถ่ายวิดีโอแทนแล้วกันนะ สนุกไหม
สนุกมากค่ะแต่กิ้งไม่ยอมปั่นค่ะ อยากขึ้นเขาแล้ว
Oh no! Oh no! Oh no!
นั่งดีๆก็มีด้วยนะไม่นั่ง
สนุกเหมือนกัน
ชนจริง
บาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะ
เจอกันชาติหน้า
เจอกันนะ บ๊ายบาย เปิดออกอะ ไม่เห็นอะไรเลย
ตอนนี้มืดหน่อยนะเพราะว่าเรานั่งรถเลยไป
ใช่
เอาแต่เล่นกันอยู่บนฟ้าเลยทุกคน
เออแล้วก็นั่งเลย
ไม่ได้นะอย่าเอาไปเป็นแบบอย่าง
แบบเปิดแมปมาอีกทีก็คือเลยไปแล้ว
เปิดแบบมาคือเลยแล้ว
ไม่เห็นหน้าเลยเนี่ย
แย่มากอะแต่ไม่เป็นไรคือเราไม่รู้ทางอยู่แล้วแย่
เออ ใช่ เหรอ
อย่างแย่เลย
แล้วก็เดินกลับ ปิดกล้องแล้วหนาว